ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญเสมาเสือย้อนยุคของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระกันนะครับ จะสร้างในปีพศสองห้าสี่สองครับ เท่าที่พบเจอเนี่ย ก็จะมีการสร้างด้วยกันหลายเนื้อครับอย่างเช่นเนื้อทองคำเนี่ยสร้างอยู่ที่สิบเก้าเหรียญครับ ส่วนเนื้อเงินเนี่ยยังไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนครับ และก็เนื้อทองแดงเนี่ย ลมมันปูเนี่ยสร้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญครับ ครับส่วนเหรียญที่ได้ชมเนี่ยเป็นเหรียญ ปั๊มรองพิมพ์ครับ ต้นกำเนิดของเหรียญเสมาเสือย้อนยุคเลยครับ ความคมความคมชัดของเหรียญเนี่ยสุดยอดครับคมมากครับ เป็นต้นแบบครับของเหรียญครับ หาชมยากครับ สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ให้เก็บรุ่นนี้ได้เลยนะครับอนาคตไกลครับและก็จะมีราคาค่อนข้างสูงครับ ครับมาชมกันใกล้ๆครับ ด้านหน้าเหรียญครับ เหรียญเสมาเสือย้อนยุคครับ เหรียญเหรียญนี้สวยจริงครับ แต่ก็หายากแบบว่า สุดๆเลยครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้ครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีการจานมาจากวัดเลยครับ ในสนามเนี่ย ไม่สามารถหาแบบนี้ได้เลยครับ ครับภาพขยายครับ ดูความคมชัดของตัวเหรียญนะครับ ต้นแบบของเหรียญ เสมาย้อนยุคครับ คมมากครับ ดูความคมของตัวเหรียญนะครับ รอยจานครับ ครับ เหรียญต้นแบบเลยนะครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ครับ มาชมด้านหลังเหรียญกันนะครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ยก็จะมีเสือตีนโตอยู่ครับ เสือตีนโตเนี่ยถือว่า มหาอำนาจแคล้วคลาดแล้วก็คงกระพันดีครับ ครับมาชมกันใกล้ๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะสร้างในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้า สี่สอง ครับ เป็นเหรียญไหว้ครูครับ ด้านข้างก็จะมีรอยจานด้วยเครื่องครับ สภาพเดิมๆครับ ครับพิธีไหว้ครูครับ สภาพตัวเหรียญเดิมๆแบบคมๆครับ ต้นแบบของเหรียญเลยครับ ครับพิธีไหว้ครูครับ ดูที่เสือตีนโตนะครับ ความคมชัดเนี่ย เห็นยันเส้นขนแล้วครับ ขนนี่ติดได้ชัดมากครับของเสือครับ แล้วก็ให้ดูที่เล็บนะครับ ความคมของเล็บครับ คมมากครับ ครับเหรียญสภาพเดิมๆครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ